สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแจ้งข่าวพร้อมกับเล่น เอ่อ โทรศัพท์พ่อ แต่ก็ไม่ได้เล่นแบบเล่นเกมนะ เราจะมาบอกแอปกันต่อเลยค่ะ แอปนะคะก็คือแอปนี้เลย อาจจะไม่เห็นเพราะกล้องลายนะ เอางั้นเดี๋ยวแพรบอกเลยนะคะ ก็คือ V I V A V I B E O นะคะ ถ้าผิดพลาดยังไงต้องขออภัยด้วยค่ะ ก็จะเป็นรูปแบบนี้ด้วยนะคะ นี่นะ ก็ที่ไม่ได้ถ่ายคลิปก็เพราะว่า มันอันนี้สำหรับ การที่แจ้งข่าวนะคะ ก็ที่ไม่ได้อัดคลิปอ๋อเหรอ ก็คือบางทีก็แบบช่วยงานพ่อแม่แล้วก็ อีกอย่างก็ไม่มีเวลาว่าง แล้วก็ต้องใช้ Wi-Fi เท่านั้น ก็ Wi-Fi เท่านั้นเลยนะคะ ก็ทำไงก็ไม่ได้อยู่ดีอะนะ ก็เลย แบบ ใครที่มีวิธีนะ มาบอกแพรก็ได้ เดี๋ยวแพรจะไปทำเอง แพรพร้อมเสมอที่ทุกคนแนะนำนะคะ แล้วก็ขอบคุณคนที่บอกด้วยนะ ใครที่ไม่ได้บอกหรือว่าไม่ได้รู้ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็บ๊ายบาย บ๊ายบาย พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ หวังว่าทุกคนน่าจะมีวิธีให้แพรนะคะ บ๊ายบาย